คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราเกรียนคนในอนิเมะ Battle Arena เนี่ยไม่เชิงเกรียนด้วยมันอาจจะเป็นการแกล้งหรือลาดมากกว่านะครับผมโดยการใช้ตัว Kakashi เนี่ยมันจะเกรียนแค่ไหน อยากรู้แล้วไปดูกันครับผมไม่ใช่ช่องพี่บอสนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเรื่อง Kxnjǐ คุณสตูดิโอวันนี้จะมาเกรียนคนกันโดยการใช้ โพ Kakashi ซึ่งไม่เชิงเกรียนหรอกมันคือการแบบลาดมากกว่า คือหนึ่งนะเราจะหาคนที่ เลือดน้อยนะเจอลูฟี่เจอลูฟี่เจอลูฟี่ลูฟี่ผมขอ แล้วเราก็ไปอัดมัน โดยการทำแบบนี้ เรียบร้อยเราได้ลูฟี่มาแล้วนะครับผมได้10 point โอ้แม่งน้อยสัสๆเลย การเกรียนคนในเกมนี้ไม่ต้องห่วง point ครับห่วงอย่างเดียวกูจะได้เยอะแค่ไหนเฮ้ยกูจะฆ่าเยอะแค่ไหนอ่ะฆ่าไป2แล้วเห็นไหม หรือว่าเราจะทำอย่างนี้ก็ได้แปะอ้าวเชี่ยผมแอะก่อนโทษที โอเคบอกเลยว่าเล่นง่ายเกมนี้มันเล่นง่ายอยู่แล้ว แต่จริงๆอะถ้า combo เกมเนี้ยใครแม่ง combo เก่งๆนะเกมนี้แม่งอยู่รอดเว้ย ใครเป็นพวกหน้าใหม่นะบอกเลยว่ามีตายอ่ะ ผมได้ล้านเมื่อกี้ เหี้ยผมร้านเว้ยทุกคนผมร้านได้อีกแล้ว กันกำแพงแม่งเลย แล้วก็จะล้อม <laughs> แบกดินแบกดิน เกมกระสุนกงจักรใช่ปะวะ คือผมไม่ได้ดูนารูโตะไง เฮ้ยเอาจริงๆบางการ์ตูนที่แบบดังๆกันผมไม่ค่อยดูนะเว้ย ไม่ แล้วเราก็จะบังมันอย่างนี้แหละ คุณนายจ้า ผมเกลียดอาจารย์โกโจมันชอบเอา นี่เลย ผมฆ่า5เว้ยทุกคน โอ้ง่าย บอกเลยผมฆ่า5เว้ย โอ้โหบอกเลยว่าแม่งโคตรโกงเว้ยทุกคน โกงจัดเลยโกงจัด ผมว่าเสียงแม่งเบาไว้ปะวะ กูไม่เสียงเบาเว้ยปรื้อหนึ่งที คุณไอคุณแม่งไม่โดนเลย ไปหา แปะ กูโดนอีกแล้ว แต่อย่างน้อยเราก็ฆ่า5ทุกคนฆ่าเยอะสุดเลยนะแต่ดู point แม่งได้น้อยมาก เอ้ยไม่เยอะสุดนี่หว่า เจอแล้ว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 เป้าลงแล้ว ยูเรียบร้อย <laughs> ผมได้อีกแล้ว รอบนี้เน้นฆ่าคนฮะไม่เน้นอะไรเรื่องนั้น เฮ้ยนี่ไงลูฟี่โดนแทน ปรับมีดวอเอ้ยมูดวอ เฮ้ยอะไรอะไรคุณไอใส่ฮึบ แปลงร่าง แล้วเราก็จึ๊บ คนอีเวนเลย เอาไปดิ นี่ไงโอ้โห ผมลงมาไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ จำไม่ได้ว่าผมเกลียดในตัวเนี้ยมันจับยิงแสงสั่นแล้วแบบโอ้โหดูดิ ดูมันสั่นดิผมแทบมองไม่เห็นตัวเองแล้วอะ ไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะทำไม กันนักหนา อ่านหนังสือไม่เองเลย เฮ้ยเฮ้ยมูดวอ แล้วก็ ใช้มูดวอเอ้าไอเวนเว้ย มูดวอรอคนมา เอ้ามูดวอหายก่อน ป่าคุณไหนไม่โดนใครเลย เอ้ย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  แฮ่ผีหลอกจะอีหนูเอ้ย แมน กูโดนลัด คลิปนี้มีคำหยาบนะทุกคนผมลืมบอกไปเลยเดี๋ยว ตั้งคำเตือนให้แล้วกันแปะอ่ะตั้งคำเตือนให้แหละ โอเคจบน่าจะอ่านกันทันใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยมาดิทันจิโร่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมูดวออู้มูดวอไม่ทัน ถ้ามูดวอทันนะแม่งหัวหม่งพื้นเลยนะ เฮ้ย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 ไม่ลงมาก่อนลงมาก่อน ตอนนี้ อะไรอีนู นี่นะ แล้วในที่สุดผมก็ฆ่าอาคาอินุได้สักที มันช่างเป็นอะไรที่ดีใจซะเหลือเกิน ร้านคนอื่นฮะทุกคนดูพอยต์ผมนะฮะและทุกคนดูพอยต์คนอื่นครับผม ไม่น่าร้านคนอื่นเลยไอเวนะ ไม่ อะ หมดเวลา โอเคนายเกม นายเกมเนี่ยนายได้ไปนายได้ที่หนึ่งไปนายเกม ชุบ ชุบ เอาเป็นทีมแบทเทิล โคริด้าโคลอสเซียม โคลอสเปียม โคลอสเจียมเจียมโคลอสเจียมเจียม นี่คืออะไรผู้สร้าง map ใช่ไหมผู้สร้าง map ตอนนี้ทุกคนมีศูนย์ เป็นแบบ team battle เอาอันนี้ก่อนเลย จัดมา ใช้ combo ที่เราได้ทำกับแม่งแรงชิบหายเลย ให้มันสู้กันเอง ปาคุณนายใส่ ชุบปั๊บชุบปั๊บปิมยิงน้อง เฮ้ยหวัดดีตกปลาอีกเฮ้ยโซนี่ก็ตกใจหมด คุณนาย มูดวอลอีกรอบ แล้วมันต้องมาฝั่งนี้มันต้องมาฝั่งนี้เอาอีเวทแล้ว มาพุ่งไปหามาแล้วก็ตึกเรียบร้อยครับผมได้ มีใครสีแดงมั้ง เฮ้ยนี่กำลังล่ออยู่กำลังล่อแต่ <laughs> คุณได้ป่าวเมื่อกี้ ได้ไหมเอ้ยผมได้เว้ยทุกคนเมื่อกี้ผมได้ <laughs> โคตรเกลียดจะบ้านเลยเวยนี่ นี่ วันนี้ นี่ เฮ้ยไม่นั่นของเรานั่นของเราจะปัก นี่คือกรรมของผมซึ่งผมโดนลัด อุ๊ยชุบ นี่ไงไปหนึ่งตัว ปลาคู่ในไม่โดนไอเวนเอ้ย อะผม นี่กรรมผมใช่ไหมผมเลยตายผมอุตส่าห์ฆ่าได้3ตัวทุกคนดูดิเกมนี้มันเกลียดผมผมฆ่าได้3ตัวมันไม่ให้ผมที่1เว้ย เพราะ point กับ damage ผมน้อยยังไงล่ะ โอเคเราหาก่อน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 ตัวนี้ไอ้ตัวนี้เรียบร้อยผมเสร็จโจรเสร็จโจร อะไรอีหนูอีหนูอะไร นี่ไง นี่ไงเอาอะไรอีกจะเอาอะไรอีกในโลกนี้ไม่โอ๊ยชิบหายแล้วไง ผมโคตรเกลียดไอ้แค่นี้เลย กูโดนกระทืบรอบเดียวตาย มันเจ็บใจ มันเจ็บใจทำไมกูตายรอบเดียววะ เอ๊ะมันควรจะเป็น2รอบดิ อะไรอะไรโซโลอะไรโซโลมานี่โซโลโซโลมานี่กูโดนคนเดียวเลยนี่หว่า โซโล โซโลไปแล้ว อ๋อลูฟี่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 ไอ้ชิบกูจะเอาลูฟี่ เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน โอเคหาก่อนหาก่อนหาก่อนนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเจอละเจอละเจอละนี่ไงเรียบร้อย ชุบอ่ะ ชุบอ่ะ แล้วเราก็ปาคุณไอใส่อีกรอบ หาตัวก่อนหาตัวก่อน เอ้ย แม่งมูดวอแม่งเลยอะไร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  นี่กูโดนดอกเดียวตายเหรอเนี่ย What the fuck กูโดนดอกเดียวตายว่ะ เป็นไปได้ จริงๆถ้าเอาลูฟี่อ่ะแล้วผมมาทำ mood war นี่แม่งได้เลยนะเนี่ย สวัสดีลูฟี่อ้าวชิบหายแล้วไงแม่งเกียร์สอง ไม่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 ผมมาให้ลูฟี่ นี่เลยชิบหายแล้วไง อ๋อมันจะเปิดเกียร์สามซึ่งมันต่อยไม่โดนผม แล้วผมก็โดนลาดไปหน้างูๆเลย ทุกคนดูผมฆ่า7ตัวทุกคนผมฆ่า7ตัว แม่ง damage แค่400กว่า ผมเก่งปะล่ะ เป๊ะ อะไรอะไรอาคาอินุอาคาอินุอาคาอินุนั่นแหละ ผมขอหาตัวที่มัน เลือดน้อยๆหน่อยเลือดน้อยๆเลือดน้อยๆ <laughs> เสร็จโจร คุณนายอีกรอบ เฮ้ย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 มูดวอมูดวอเราหลบได้ คือมันไม่เชิงเป็นไอเนี่ยมันไม่เชิงเป็นเกียร์นะมันเชิงเป็นรีวิวมากกว่าแต่ก็มีเกียร์บ้างก็แบบ มันก็เกียร์อะ <laughs> คือมันก็เกียร์อะ คือแบบอยู่ดีๆเขาสู้กันอยู่ดีๆปุ๊บเราวิ่งเข้าไปฉกฉก ฉกไอ้นี่มาฉกตัวมาเรียบร้อยง่ายๆจบง่ายๆด้วย เฮ้ยลูฟี่ว่ะลูฟี่ว่ะลูฟี่เอาว่ะเฮ้ยลูฟี่ลูฟี่วันนี้ลูฟี่ <laughs> วันนี้พี่อ้าวเชี่ยแม่งตายแล้ว เฮ้ยวันนี้ เอ้า เอาผิดคนนี่ว่ะ อะไรอาคาอินุอาคาอินุอาคาอินุหน่อยขอหน่อยอาคาอินุ เอาคุณนายป่าใส่คะแนนแม่งไม่โดนเลย อาคาอินุอย่าอาคาอินุอาคาอินุมึงทำอะไรไว้ทำอะไรไว้อาคาอินุ มานี่มานี่อาคาอินุมานี่ ไม่ให้ไปลูกมานี่มานี่ ผมจะตายเพราะอาคาอินุ ผมฆ่า11ตัว11ตัว เชดลู โอ้เชดคุกเลยผมไม่ฆ่า11ตัว แต่ได้เกือบฮิโล โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งหรือเคียงให้ผมด้วยนะครับผมก็นั่นแหละครับผมก็ นั่นแหละก็เกรียนอะนะ โอเคครับถ้าใครอยากดูคลิปกินเกรียนหรืออยากดูคลิปสอนทำอะไรบางอย่างก็นั่นแหละครับขอแค่
มันฟรีนะ
โอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ see you again จุกรู มีหมาป่าด้วยเอ้ยไม่ใช่หมาป่า